สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร 092-834-2835 หรือทัก ID Line 0928342835 ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด EP ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหน โทรมาเบอร์นี้เลยครับ ID Line ก็เบอร์นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมรายการแรกนะครับ รายการแรกจะเป็น อันนี้เป็นเหรียญเจ้าสัวนะพี่ เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะพี่ดูนะครับ ใส่ตลับพร้อมขึ้นคอเลยพี่ดูครับ ใส่ตลับสวยๆพร้อมขึ้นคอเลยครับพี่ดูครับ สวยมากพี่ เดี๋ยวตีกล้องให้ชมนะครับ ดูครับ ดูครับพี่ เก่ามากเลยพี่ดูครับ ดูครับ สวยเดิมเก่าๆเลยครับ ดูครับ ดูครับ มีจานนะครับ ดูครับ มีจานนะครับ เห็นไหมพี่ สวยเดิมมากพี่ สวยเดิมมากเลยครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมด้วยนะครับ ดูครับ สวยๆเดิมๆพี่ รายการนี้ผมเอา600 บาทนะครับ เอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่ รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะพี่ เป็นหลวงพ่อทวด ปี 2500 ครับ เป็นรุ่นหัวโตนะพี่ สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับ หน้าตาคมชัดพี่ เป็นเนื้อกระไหลทองนะพี่ เป็นเนื้อกระไหลทองครับ ดูครับ ดูครับพี่ จะมีเส้นขีดตรงกลีบบัวนี่พี่ ดูครับ เห็นครับ สวยเดิมพี่ดูครับ หน้าตาคมชัดพี่ดูครับ เป็นเหรียญหัวโตปี 2500 ครับ จะมีขีดที่กระหนกนะครับ มีเนื้อเกินนะครับ ดูขอบนะครับ ดูด้านหลังนะพี่ ดูด้านหลังครับ นอมีขีดครับ นอหนูมีขีดนะครับ ดูครับ หน้าตาคมชัดแบบนี้พี่ หน้าตาคมชัดแบบนี้เลยครับ ผมเอา600 บาทนะครับ เอา600 บาทนะครับ ตามด้วยเป็นหลวงพ่อทวดปี 05 พิมพ์ A นะครับ อันนี้จะเป็นของเฉลิมพลนะพี่ เป็นตอกคำว่าเฉลิมพลนะพี่ดูครับ เป็นพิมพ์ A ปี 05 พี่ดูครับ พี่ตอกคำว่าเฉลิมพล พี่ตอกชอชิงด้วยนะครับ ดูครับ ตรงนี้ก็ตอกชอชิงนะครับ เห็นนะครับ สวยๆเดิมๆพี่ สวยๆเดิมๆพี่ เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ ดูครับ สวยๆเดิมๆพี่ สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับ ดูครับ เป็นหลวงพ่อทวดนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ ปี 05 พิมพ์ A ครับ ตอกเฉลิมพลนะพี่ เป็นเนื้อนวะโลหะ เอา 1,000 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่ รายการนี้จะเป็นพระพรหมนะพี่ เป็นพระพรหมสี่หน้านะพี่ ดูครับ เป็นเหรียญพระพรหมสี่หน้าพี่ดูครับ ดูครับ มีจานนะพี่ มีจานรอบอันนี้เลยนะพี่ดูครับ ดูนะครับ ดูด้านหน้าพี่ดูครับเป็น น่าจะเป็นเนื้อเงินนะพี่เป็นเนื้อเงินหน้ากากเงินนะพี่เหรียญหูเชื่อมด้วยนะครับ ดูครับเป็นพระพรหมสี่หน้านะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ด้านหน้าก็มีจานเนี่ยนะพี่ด้านหน้าก็มีจานนะครับ รายการนี้ผมเอา800 บาทนะพี่เอา800 บาทนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นเนื้อเงินนะพี่รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระปิดตาพี่เป็นยันดวงเล็กนะครับเป็นพระปิดตายันดวงเล็กนะครับพี่ดูนะครับสวยพี่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีพี่ดูนะครับสวยเดิมพี่เก่าๆเลยนะครับ ดูครับมีตะกรุดอยู่ด้านล่างด้วยครับ ดูครับสวยพี่ดูนิ้วมือคมชัดพี่นิ้วมือคมชัดนะครับดูครับ ดูครับ น่าจะเป็นกระตุดเงินด้วยป่ะพี่ใช่ครับพี่ ดูครับไม่รู้กระตุดอะไรนะพี่ สวยเดิมพี่สวยเดิมพี่ผมเอา600 บาทนะครับ600บาทนะครับพี่ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะพี่วัดบางกระพร้อมนะพี่พศ2484นะครับดูครับพศ2484นะครับดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับดูนะครับ ดูครับ สวยเดิมพี่เป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับเหรียญหูเชื่อมนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูนะพี่ ขอบกระบอกนะพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับ ดูครับรายการนี้ผมเอา600 บาทนะครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อทวดนะครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านปี2497นะพี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆเลยพี่ดูครับ ดูครับที่ ศีรษะท่านก็มีขีดนะพี่แล้วก็หูขีดนะครับ นะครับเห็นไหมพี่หูขีดสองฝั่งเลยนะครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมพี่เลี่ยมกรอบพร้อมขึ้นคอเลยครับดูครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับปี97นะครับ รายการนี้ผมเอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นเบี้ยแก้นะพี่เป็นเบี้ยแก้นะพี่นะครับหลวงปู่บุญนะพี่วัดกลางบางแก้วนะพี่สวยๆเดิมๆเลยพี่ดูครับสวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับ เก่ามากพี่เก่ามากเลยครับดูครับ ดูครับเป็นเบี้ยแก้นะพี่หลวงปู่บุญนะพี่ ดูครับสวยเดิมมากพี่เก่ามากเลยครับดูครับเก่ามากเลยพี่ผมเอา600 บาทนะครับ600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยรุ่นแรกปี04นะครับ ดูครับหน้าตาคมชัดเลยพี่หน้าตาคมชัดเลยครับดูครับพื้นเหรียญก็จะมีเส้นขนแมวเห็นไหมครับพี่ เส้นขนแมววิ่งครับดูครับเหรียญมีจานครับได้มา2เหรียญนะพี่ ดูครับวอแหวนมีเนื้อเกินกองห่วงเหมือนมีปิงเกาะขอบองสโลปิ้นนะพี่ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับ ดูครับมีจานนะพี่ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากพี่ดูขอบนะครับ เราจะมีตัวตัดระหว่างเขานะครับ ดูครับสวยพี่ดูครับตรงนี้มีขีดนะครับ ดูครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากพี่รายการนี้เอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเนื้อปากก้าพี่เนื้อปากก้านะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆเลย สวยๆเดิมๆเลยพี่ดูครับ หน้าตาคมชัดเลยพี่หน้าตาคมชัดเลยครับพี่ดูครับมีจานนะครับ ดูครับมีจานนะครับ ดูครับ วอลแหวนมีเนื้อเกินครับวอลแหวนเนื้อเกินกองสระโอก็มีขอบปิ้นลงมาพี่ดูครับ นะครับกองห่วงเหมือนมีปิงเกาะพี่ดูหน้าตาคมชัดเลยพี่ดูครับเป็นเนื้อปากก้าพี่หายากมากเลยพี่เนื้อปากก้าสร้างน้อยนะพี่ดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูครับดูขอบนะครับ ดูด้านนี้พี่ดูครับ ดูครับพี่แล้วก็จะมีตัวตัดระหว่างเข่านะครับเห็นไหมพี่เป็นเนื้อปากก้าพี่สร้างน้อยนะครับเอา700 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีนะครับ ดูครับสวยๆเดิมพี่องค์นี้น่าจะแกะมาจากกรอบทองนะพี่ ดูครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะพี่เนื้อกระไหลทองพี่ดูครับระหว่างเลข2กับเลข8มีเส้นขีดนะพี่ มีจานครับมีจานครับดูครับ ดูครับ ดูครับต่อโค้ดชัดเจนพี่ต่อโค้ดชัดเจนพี่ดูครับมีเส้นขีดเนื้อเกินนะครับ ดูครับมีจานหน้าหลังเลยครับดูครับ สวยเดิมพี่ผมเอา เท่าไหร่เอาไป600แล้วกันพี่เอาไป600นะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูครับหน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดนะครับจะมีเส้นขนแมวที่บ่าที่หูนะครับที่ศีรษะท่านครับดอเด็กขีดตรงนะพี่ดอเด็กขีดตรงดูตรงหนังสือคมชัดเลยนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกปี03นะครับดูนะครับ ดูขอบนะครับดูครับมีบ่านะพี่มีบ่าครับ ดูครับเหรียญจะมีบ่าสองฝั่งนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมครับตัวหนังสือคมชัดเลยนะครับ ดูครับตัวหนังสือคมชัดเลยครับรายการนี้ผมเอา เท่าไหร่เอาไป700แล้วกันพี่เอาไป700นะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นจอบหลวงพ่อไปรุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปรุ่นแรกนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ปศ2478นะครับดูครับเก่ามากเลยพี่ดูนะครับ ครับมีรอยเชื่อมปิงด้วยพี่ดูครับเก่าๆเลยพี่ดูครับเป็นหล่อประกบนะครับจะมีร่องรอยการประกบนะครับ เป็นหล่อโบราณพี่หล่อโบราณพี่ดูนะครับสวยเดิมพี่ดูครับ สวยเดิมเลยครับพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ รายการนี้ผมเอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญ หล่อพี่หลวงพ่อเกษมพี่เนื้อนวะนะพี่เลขโค้ด200นะพี่ดูครับเลขโค้ด200นะพี่ดูครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมครับเป็นเนื้อนวะนะพี่เนื้อนวะนะครับพี่ เป็นเหรียญหล่อพิมพ์สี่เหลี่ยมแบบนี้เลยครับผมเอา500 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะพี่ดูครับจะมีเลขตรงนี้ครับ Z19 นะพี่ดูครับสวยเดิมพี่ดูครับจะมีขีดตรงนี้ด้วยนะครับ สวยเดิมเลยครับดูครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะพี่เป็นเนื้อกระไหลทองครับ ดูครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับหน้าตาคมชัดพี่แล้วครับจะมีเส้น ขนแมวที่คางเห็นไหมพี่เส้นเนื้อเกินนะครับแล้วเส้นตรงนี้พี่เหมือนเสาอากาศนะครับ แล้วจะมีเส้นรัศมีวิ่งรอบเลยนะครับ สวยๆเดิมๆพี่ผมเอา600 บาทนะครับ600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นประหลัดขิกนะพี่ดูครับ ดูครับเป็นประหลัดขิกนะพี่ดูครับสวยๆเดิมๆเลยครับดูครับสวยเดิมมากพี่ดูครับเป็นประหลัดขิกของหลวงพ่อฟักนะพี่ประหลัดขิกของหลวงพ่อฟักนะพี่หายากนะครับพี่ดูครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่อักขระลายยันนะพี่ดูครับมีเสียงนะครับ เขย่ามีเสียงนะพี่เขย่ามีเสียงนะครับผมเอา600 บาทนะพี่เอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญเสมา8รอบนะครับหลวงปู่ทิมนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟนะพี่ดูครับ สวยมากพี่เจ้าของเขาเลี่ยมพลาสติกนะพี่แต่พลาสติกมันเหลืองพี่ผมเลยแกะออกนะครับดูครับ ดูครับสวยเดิมพี่เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะพี่ดูครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่ดูครับ ดูครับต่อโค้ดโตนะด้วยพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับเส้นขนแมวตามพื้นเหรียญนะพี่คมชัดเลยนะครับ ดูครับมีเม็ดผดแล้วก็มีเส้นผ่าลงมานะครับ ดูครับมีขีดตรงนี้นะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูครับ ดูครับ รายการนี้ผมเอา600 บาทนะครับ600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะพี่เป็นพระสมเด็จนะครับดูนะครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะพี่องค์นี้ก็แกะมาจากกรอบทองนะพี่องค์นี้แกะมาจากกรอบทองนะพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ ดูครับเนื้อหาเก่ามากพี่ขึ้นไขเก่าๆเลยครับดูครับ ดูครับเป็นพระสมเด็จ บางขุนพรหมนะพี่พิมพ์ใหญ่นะครับดูครับ ดูครับเม็ดมวลสารเต็มทั่วองค์นะพี่ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ข้างๆมีเทียนนะพี่ ดูครับ สวยพี่สวยเดิมเลยครับ รายการนี้เอา600 บาทนะครับ600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระกิ่งนะพี่ดูนะครับเป็นพระกิ่งชินบัญชรนะพี่กิ่งชินบัญชรเนื้อนวะก้นเงินนะพี่ต่อโคสารานะพี่ นะครับต่อโคสารานะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ ดูครับ สวยเดิมพี่ดูครับ ดูครับดูลูกประคำกลมๆเลยนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ตอกโค้ดตัวนะนะพี่ตอกโค้ดตัวนะนะครับดูนะครับสวยเดิมมากพี่รายการนี้ผมเอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะพี่สวยๆเดิมๆครับ ปี2506นะครับ ดูครับสวยๆหูห่วงปิ้นๆเลยครับสวยๆเก่าๆเลยนะครับ ดูครับหน้าตาคมชัดพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงรุ่นแรกพี่ดูครับจะมีเส้นขีดตรงนี้พี่เป็นจีวรเนี่ยเลยออกมาเลยมาดูเส้นผมนะพี่เห็นไหมพี่ <coughs> คมชัดมากพี่คมชัดมากเลยครับดูนะครับ ดูครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเนื้อกระไหลทองสวยมากพี่องค์จริงสวยเลยนะครับ ปี06รุ่นแรกนะพี่เอา600นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะพี่หน้าอาปาเช่นะพี่ สวยๆเดิมๆพี่พิมพ์แข้งขีดนะครับพิมพ์แข้งขีดนะครับดูนะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูนะครับ ดูครับรายการนี้ผมเอา600 บาทพี่เอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญพระพรหมมุนีนะพี่ ออกวัดสุทัศน์นะพี่ปศ2464นะครับปศ2464นะครับสวยๆเดิมๆพี่ด้านหลังจะเป็นเหมือนหลังแบบนี้นะครับดูครับเป็นเนื้อกระไหลทองครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับ สวยๆเดิมๆพี่ดูครับสวยๆเดิมปศ2464นะครับ2464นะครับสวยๆเดิมๆพี่รายการนี้เอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับปศ2521นะพี่ปศ2521นะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูนะครับสวยๆนะครับเป็นเหรียญหลังหนุมานปี21พี่ดูเม็ดผดแล้วจะมีขีดนะพี่เห็นนะพี่มีขีดนะครับสวยเดิมพี่ดูนะครับจะมีเส้นขีดตรงที่บ่าพี่วิ่งขึ้นไปหาขอบเหรียญนะครับแล้วจะมีตัวตัดอย่างเงี้ยพี่ดูนะครับตาเปล่าเห็นเลยพี่ตาเปล่าเห็นเลยครับองค์นี้เป็นเนื้อกระไหลทองพี่ดูครับ ที่สอเสือสลีมีขีดนะพี่สวยพี่สวยเดิมมีขีดตรงนี้ด้วยนะครับ ดูครับ สวยพี่หูห่วงปิ้นๆเลยครับหูห่วงปิ้นๆเลยครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานปี21เนื้ออัปปาก้ากระไหลทองพี่สร้างน้อยพี่เนื้ออัปปาก้ากระไหลทองหายากนะครับพี่ผมเอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระซุ้มกอนะพี่เป็นพระซุ้มกอกุกำแพงเพชรนะพี่ดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่ดูครับสวยๆเดิมๆเลยครับดูครับ ดูนะครับเป็นพระซุ้มกอกุกำแพงเพชรนะครับดูนะครับ ดูครับดูเม็ดแร่มะขามเต็มองค์เลยครับเม็ดแร่มะขามเต็มองค์เลยครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับรายการนี้ผมเอา500 บาทนะครับ500 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญเลื่อนนะครับเป็นเหรียญเลื่อนปี08นะครับ ด้านหลังหลวงปู่ทิมนะพี่เป็นเนื้อทองแดงพี่ดูครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆพี่ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะครับดูครับเป็นเหรียญเลื่อนปี08นะครับ ดูครับรายการนี้เอา600 บาทนะพี่สวยๆเดิมๆแบบนี้พี่สวยๆเดิมๆพี่เอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะพี่อุ้ยหล่นเป็นพระสมเด็จหลวงปู่โต๊ะนะพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูครับ ดูครับเป็นพระสมเด็จด้านบนจะน่าจะเป็นปกโพนะพี่ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยพี่ดูนะครับ ดูครับจะเขียนว่าวัดประดู่ฉิมพีนะครับหลวงปู่โต๊ะนะพี่ดูนะครับสวยพี่สวยเลยครับดูนะครับ เอา500 บาทนะครับ500 บาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะพี่พิมพ์ขอเบ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกันพิมพ์ขอเบ็ดนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับดูนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ ดูครับ ดูครับเป็นพิมพ์ขอเป็ดนะครับเนื้อกระไหลทองนะพี่สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูนะครับพศ2469นะพี่พศ2469นะพี่ สวยเดิมเลยพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ ครับผมเอา600 บาทนะพี่เอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะพี่อันนี้เป็นปั๊มซ้ำพิมพ์เล็กนะพี่เป็นปั๊มซ้ำพิมพ์เล็กนะพี่ดูนะครับเก่าๆเลยครับดูนะครับ ดูครับ องค์นี้จะเป็นปั๊มซ้ำนะพี่พิมพ์เล็กนะพี่ดูนะครับเก่ามากพี่เก่ามากเลยครับดูนะครับ ดูครับ ดูครับ เอา600 บาทนะครับ600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระรอดนะพี่เป็นพระรอดกุมหาวันนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ สวยเดิมพี่หน้าตาคมชัดพี่ดูครับดูครับดูเส้นน้ำตกนะพี่คมชัดดูพี่เส้นน้ำตกวิ่งเต็มเลยครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ ดูครับ สวยเดิมมากพี่เป็นพระรอดกุมหาวันสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ เก่ามากเลยพี่เก่ามากเลยพี่รายการนี้เอา500 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นกะลาแกะนะพี่ดูครับหลวงพ่อน้อยนะพี่ดูครับ ดูครับเป็นกะลาแกะหลวงพ่อน้อยเป็นรูปราหูนะพี่ด้านหลังจะมีจานนะครับพี่ด้านหลังจะมีจานนะครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูครับเอา600บาทนะครับเอา600บาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็น เหรียญหล่อโบราณครับหลวงปู่รอดนะพี่ดูครับ ดูครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนนะพี่วัด วังน้ำวนนะพี่สวยๆเดิมๆพี่เก่าๆเลยพี่เก่ามากเลยครับดูนะครับ ดูครับ ดูครับเป็นปู่รอดวังน้ำวนนะพี่เก่ามากเลยครับดูนะครับ ดูครับด้านหลัง เหมือนมีจานด้วยหรือเปล่าพี่ ดูครับเก่ามากพี่เก่ามากเลยครับ ดูนะครับ รายการนี้ผมเอา500บาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับเขมโกพี่ปี2518นะครับปี2518นะครับดูครับ สวยๆเดิมพี่หน้าตาคมชัดเลยครับดูครับ ดูครับจะมีเส้นขีดตรงนี้พี่เห็นนะพี่ แล้วมีเส้นขีดตรงนี้ครับเส้นขนแมวครับสวยเดิมพี่ผมเอา500บาทนะครับเอา500บาทนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับเนื้อกระไหลทองนะพี่เนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ สวยๆน้ำเดิมพี่เอา500บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ไก่หางพวงนะพี่เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ไก่หางพวงนะพี่ดูนะครับสวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิมเลยครับดูนะครับดูนะครับเป็นหลวงพ่อปานนะพี่พิมพ์ไก่หางพวงเอา500พี่พร้อมขึ้นคอเลยครับ เอา500บาทนะพี่พร้อมขึ้นคอเลยนะครับ รายการต่อมารายการสุดท้ายพี่เป็นมีดนะครับเป็นมีดหมอนะครับ ดูครับเป็นของหลวงพ่อเดิมพี่ยันจักรนารายณ์นะพี่ดูครับใบเป็นยันจักรนารายณ์นะพี่ดูครับ ดูครับเห็นไหมพี่ สวยเดิมพี่สวยเดิมครับเป็นมีดหมอใบ ยาวประมาณ5นิ้วนะครับใบยาวประมาณ5นิ้วนะครับรวมดำด้วยน่าจะประมาณ8-9 นิ้วนะครับ8-9 นิ้วครับเอา900บาทพี่เอา900บาทนะครับดูครับ ดูครับ เอา900บาทนะครับหมดแล้วนะครับพี่ๆท่านใดครับสนใจรายการไหนครับโทรเบอร์นี้เลยครับ 092-834-2835 นะครับหรือทัก ID Line 092-834-2835 นะครับสำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ